สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะเป็นวิดีโอแน่นอนนะคะแกะกล่องลองใช้มา preview ของให้ดูกันนะคะแต่ว่าไม่ธรรมดาเพราะว่าอันนี้นะคะเป็นสินค้าที่ส่งมาจากบริษัท Sally B นะคะ sallybthailand.com นะคะมีเบอร์ call center นะคะเพราะตอนนี้ยังไม่มีช็อปยังไม่มีร้านนะคะเพราะนั้นก็คือสามารถซื้อผ่าน call center ได้ค่ะทีนี้เนี่ยของที่ส่งมาให้พิมพ์ทดลองใช้ตัวนี้เนี่ยนะคะ มันตื่นเต้นมันดีใจที่ได้ลองเพราะว่าไม่ได้มีโอกาสจะเดินทางไปต่างประเทศนะคะไปหาตัวนี้มาใช้ตอนที่ไปก็ดันลืมหรือไม่ทันนึกนะคะก็ไม่ได้ซื้อมาใช้นะคะพอกลับมาถึงประเทศไทยก็มัวแต่โศกเศร้าแล้วก็หาซื้อที่นี่ก็ไม่ได้นะคะปรากฏในที่สุดวันนี้ส่งมาแล้วนะคะได้ลองใช้แล้วนะคะรีบมาบอกต่อด่วนเลยนะคะไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะทุกๆคนนะคะต้องเคยได้ยินคำว่าครีมน้ำแตก
พิมเชื่อว่า
<laughs> คือคิดไม่ต้องลึกนะคะมันเป็นครีมนะคะที่แบบพอทาเสร็จแล้วมันดูเหมือนเป็นหยดน้ำเกาะบนผิวแล้วก็ค่อยๆซึมลงบนผิวเลยนะคะพิมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำได้อย่างไรยังไงนะคะตอนที่พิมไปเกาหลีเป็นครั้งแรกเนี่ยพิมก็เพิ่งไปรู้จากไหนเนี่ยว่าเขามีครีมตัวเนี้ยที่เรียกว่าครีมน้ำแตกงุ่นงี้นะเราก็มัวแต่ยืนฟังสรรพคุณให้คนขายก็พูดเราฟังจนเบลอเลยเราก็ไม่แน่ใจสุดท้ายก็ไม่ได้ซื้อมานะคะพอกลับถึงเมืองไทยโอ้โหแซดมากๆ เพราะว่าหลังจากทุกคนบอกว่าอ้าวทำไมไม่ซื้อมาเขาบอกมันดังแล้วซื้อที่นู่นมันถูกกว่ามันนู่นนี่นั่นโอ้กลับมานะคะเก็กซิมกุมขมับทีเดียวแต่ทีนี้ก็มีนะคะจากบริษัท Sally B นะคะได้ส่งเจ้ายี่ห้อนี้ค่ะยี่ห้อที่ชื่อว่า Fonbel นะคะ Fonbel หน้าตาแบบนี้นะคะมาให้พิมพ์ทดลองใช้นะคะด้วยกัน4ตัวนะคะจะมีตัวนี้ที่เป็นครีมนะคะ Aqua Deep 915M นะคะตัวหนึ่งแล้วก็เป็น BB ครีมนะคะแล้วก็มีตัวที่เป็นโฟม cleanser หรือโฟมล้างหน้านั่นเองนะคะแล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งที่เป็น Derma Complete Cream นะคะซึ่งครีมตัวนี้กับครีมตัวนี้2ตัวนี้ทาแล้ว Amazing มากแต่ต้องบอกว่าใครๆก็ต้องมีของที่รักที่ชอบเป็นพิเศษบ้างนะสำหรับตัวพิมเองนะพิมจะชอบเป็นตัวนี้มากกว่านะคะคือ Fonbel Aqua Depth 915M นะคะเดี๋ยวเรามาค่อยๆแกะกันไปทีละตัวเลยดีกว่านะคะแน่นอนขอแกะตัวนี้กันเลยละกันนะให้เห็นกล่องกันไปแล้วเรียบร้อยนะคะตัวนี้คือ Fonbel Aqua Depth 915M ถามบอก 915M มันอะไรทำไมต้อง 915คะพิมก็เลยมาอ่านเนี่ยค่ะรายละเอียดที่เขามีมาให้ในใบนี้ค่ะเขาบอกว่าไอ้ 915เนี่ยมันหมายถึงว่าเขามีส่วนผสมของน้ำนะคะที่มาจากทะเลแถวฟิจิที่ความลึก 915 เมตรพิมบอกโอ้โหคือทุกวันนี้ดิฉันยังแค่ดำผุดดำว่ายอยู่บนแบบผิวน้ำเลยนะคะไม่มีโอกาสลงไปลึกขนาดนั้นนะคะเพราะเห็นก็อ๋อ มันก็คงต้องมีที่มาที่ไปของตัวหนังสืออะไรที่มันอยู่บนกระปุกอะไรแบบนี้บ้างแหละนะคะเพราะนั้นก็คือเขาบอกว่าการที่เขาเอาส่วนผสมหรือน้ำที่เป็นส่วนผสมของครีมเนี่ยมาจากทะเลที่มันลึกเนี่ยมันก็จะมีความบริสุทธิ์มากกว่ามีแร่ธาตุมีอะไรดีๆเก๋ๆดีกว่าน้ำที่อยู่บนผิวๆว่างั้นเถอะนะคะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะเขาบอกว่าเป็นส่วนผสมที่ได้มาจากปลาดาวเพราะเขาบอกว่าปลาดาวเนี่ยมีโปรตีนและคอลลาเจนที่เป็นส่วนประกอบในเนื้อเยื่อเนี่ยนะคะมากถึง 50% ก็ไม่เคยรู้หรอกนะคะ <laughs> และที่สำคัญนะตอนพิมเห็นนี่ รูปที่อยู่ด้านหลังใบโฆษณาเขาเนี่ยนะคะเป็นรูปปลาดาวแบบนี้พิมก็คิดในใจเอ๊ะปลาดาวแบบนี้เป็นปลาดาวกระดองกระดองไม่ใช่เหรอปกติเวลาเห็นที่แบบไปตามสวนสัตว์อะไรเงี้ยจะเป็นปลาดาวนิ่มๆหรือว่าเห็นในสารคดีปลาดาวนิ่มๆแล้วมันก็ค่อยๆยุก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 ลงไปตามพื้น มหาสมุทรเลยนะคะช่างเถอะพิมก็ประเภทชอบดู National Geographic นะคะเปิดออกมานะคะจะเป็นกระปุกแบบนี้ นะคะข้างล่างก็เป็นกระปุกแก้วนะคะอย่างดีนะคะอันนี้ขนาดบรรจุ50กรัมนะคะราคานี้790 บาทนะคะเปิดเข้ามาแล้วเนี่ยข้างในนะคะจะมี ไม้กอล์ฟมาให้ด้วยค่ะไม้พายแบบนี้นะคะคือเอาไว้ตักตอนแรกก็งงทำไมต้องให้ไม้ไม่ได้ปกติเนี่ยถ้าเราใช้คนเดียวใช่ไหมเราก็มักจะเอานิ้ว <laughs> จ้วงออกมาเลยอะไรประมาณนี้แต่ความพิเศษก็คือว่าเจ้าครีมเนี้ยค่ะเนื่องจากว่าเขาเป็นครีมสไตล์ครีมน้ำแตกนะคะถ้าเกิดว่าคุณเอามือลงไปจุ่มเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นคราบน้ำขึ้นมาเลยให้คุณดูเนื้อครีมก่อนนะคะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมมันดูเป็นลักษณะเหมือนเจลลี่เด้งๆนิดๆเห็นไหมคะมันดึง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 ได้เนี่ยนะคะมันมีพิมพ์เชื่อมันมีส่วนผสมของน้ำเยอะมากแล้วก็แบบมันดูแบบมีความเด้งที่ทำให้รู้สึกเหมือนเฮ้ยถ้าผิวเราเด้งแบบนี้เนี่ยใช่เลยนะ <laughs> อะไรแบบนี้นะคะทีนี้ต้องใช้ช้อนนี่ค่ะตักขึ้นมานะคะอันนี้นี่พิมจะนั่งไม่ได้นะพิมต้องยืนค่ะเพื่อให้คุณเห็นอย่างชัดเจนนะคะพิมจะป้ายลงบนหลังมือ นะคะตอนนี้เนี่ยมันยังดูเป็นเจลเจลแบบนี้อยู่ใช่ไหมแต่พอคุณเอามือเริ่ม ป้ายแบบนี้นะคะเริ่มเกลี่ย คุณเห็นไหมมันกลายเป็นน้ำ กลายเป็นหยดน้ำ หยดแล้วนะคะนี่ไหลแล้วนะเห็นไหมมันกลายเป็นหยดน้ำนะคะคือเรียกว่ามันเป็นเหมือนการเติมน้ำให้ผิวอย่างสุดๆเลยนะคะโอ้แบบแล้วก็พอหลังจากที่คุณเริ่มโอ้ตายละมันมาไกลนะคะตักเยอะไปนิดนึงนะคะผิวมันจะรู้สึกแบบชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำสุดๆแล้วก็ที่สำคัญนะไม่มีความมันไม่มีความมันเลยนะคะหลังจากที่ทาเสร็จแล้วเนี่ยเรียกว่าถ้าเกิดคุณจะบำรุงอะไรอย่างอื่นต่อหรือว่าจะไปแต่งหน้าหรือว่าจะออกไป outdoor แบบครีมกันแดดอัดหนักๆนะอันนี้เป็นเลยที่แบบเหมาะมากๆเลยเพราะว่ามันเบากับผิวแต่ว่าอย่างตามคุณสมบัติที่เขาให้มาเมื่อสักครู่นี้ค่ะมันผสมคอลลาเจนผสมอะไรดีๆจากใต้ทะเลน้ำลึกอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะสุดยอดนะคะตัวนี้แล้วก็ขอบอกว่ามีกลิ่นหอมอ่อนๆแบบที่พิมพ์ไม่คิดว่าจะมีใครไม่ชอบอ่ะเพราะว่าหลังจากที่ทาไปแล้วอ่ะสักพักหนึ่งกลิ่นจะค่อยๆจางหายไปมันไม่ได้ติด forever ชั่วกาลนานเทินนะคะอันนี้นะคะจะเป็นตัวแรกนะคะอันนี้คือจะบอกเลยว่าวันนี้เริ่มด้วยตัวที่ชอบที่สุดก่อนเลยนะคะตัวนี้ให้ดูหน้ากล่องอีกครั้งนะคะ Fonbel นะคะมาถึงตัวที่2ที่ เรียกตัวนี้เป็นตัวที่2ในการพูดถึงเพราะว่ากล่องมันสีคล้ายกันนะคะตัวที่2นี้นะคะจะเป็น Fonbel UV Protector BB Cream นะคะตัวนี้เป็นครีมรองพื้นผสมกันแดดนะคะที่ผสม SPF 30 PA บวกๆด้วยนะคะจะเป็นหลอดแข็งๆนะคะเป็นหลอดแข็งๆตรงนี้แล้วก็ฝั่งนี้ด้านนี้จะเป็นหัวปั๊มออกมาที่จะบอกว่าตัวนี้เนี่ยปกติ พักหลังนี้เนี่ยนะคะเนื่องจากว่าพิมพ์บำรุงผิวอย่างยิ่งยวดแล้วก็อย่างเข้มข้นทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นเนี่ยนะคะสภาพผิวพิมพ์เนี่ยดีมากขึ้นจนพักหลังเนี่ยพิมพ์ไม่ค่อยชอบที่จะแต่งรองพื้นหรือ base makeup อะไรหนาๆอีกแล้วนะคะรวมไปถึง BB ครีมด้วยก็เช่นกันนะคะ แต่ว่าพอมาเจอตัวนี้ตอนที่ test เนี่ยพิมพ์ต้องขอบอกว่าเอ้ยมันเนียนจริงๆหลังจากใช้ไปปกติในเวลาพิมพ์แต่งหน้าไปข้างนอกพิมพ์ก็จะไม่ได้บอกไปโพธนากับใครหรอกว่าวันนี้ใช้รองพื้นอันนี้อันนี้อันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะนอกจากว่าจะมีคนถามแล้วตอนที่พิมพ์ใช้ตัวเนี้ยพิมพ์เขาบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ออกไปข้างนอกแล้วมีคนถามถึงหลายครั้งมากว่าใช้อะไรนะคะเพราะว่าพิมพ์ test เจ้าตัวนี้อยู่ประมาณ2สัปดาห์ได้นะคะก็คือช่วง2สัปดาห์เนี่ยคือใช้เฉพาะยี่ห้อนี้อยู่ยี่ห้อเดียวนะคะสีนี้แล้วขนาดบรรจุไม่ใช่น้อยนะคะคุณคะ40 กรัมนะคะราคา950 บาทเยอะมากเลยนะคะสำหรับรองพื้นที่แบบออกแนว BB ครีมแบบนี้นะคะ นี่ ตอนแรกไม่เห็นสีก็อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างเงี้ยนะคะแต่พอกดพอทานไปปุ๊บมันเข้ากับสีผิวพิมพ์ได้ดีมากเลยแล้วก็ เรียบเนียน อย่างมากไม่น่าเชื่อปกติเนี่ยเป็นคนที่แบบเอ้ยไม่ต้องลงหรอกเพราะว่าเดี๋ยวถึงเวลาลงไปนะเดี๋ยวมันก็เป็นคราบเป็นอะไรอย่างงี้นะคะดูสิโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะถ้าเกิดว่าลงไอ้เจ้าครีมตัวนี้ก่อนนะ ครีมประดาวนะคะครีมประดาว915 เมตรเนี่ยนะคะ เนียนมาก ดูเอาละกัน ว่าขนาดมือข้างที่ปกติยังไม่ทำอะไรพิมพ์รู้สึกว่าเคยของพิมพ์ก็โอเคอยู่แล้วนะแต่พอมาเจอข้างที่บำรุงแล้วและลง BB ของเขาแล้วนะคะข้างนี้เนียนสุดๆเนียนสุดๆจริงๆนะคะพิมพ์ยังคิดเลยว่าบางทีนะเราไม่อยากแต่งที่หน้าใช่ป่ะแต่หลังมือเราแบบไม่อยากให้กระดำกระด่างนะคะแล้วโดยเฉพาะอย่างนี้เขาผสม SPF แล้วเนี่ยลงที่หลังมือก็ได้ นะมันก็เวลาเราไปไหนใช่ไหมเราแต่งชุดอะไรแบบนี้เนี่ยผมมันต้องเปิดแขนเลยให้มันดูเนียนๆนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังมือให้มันดูเนียนพิเศษเลยก็ทาเฉพาะตรงหลังมือก็ยังได้เลยนะอันนี้นะคะก็เป็นชิ้นที่2นะคะจะบอกว่าปลาบปลื้มเช่นกันนะคะมาถึงอีก2ชิ้นนะคะอีก2ชิ้นตรงนี้ ดูเหมือนจะเป็นคู่กันไหมสองอันนี้จะเป็นออกสีส้มๆ สองนี้จะเป็นออกสีทองๆนะคะมาเริ่มที่ตัว cleanser ก่อนดีกว่านะคะนี่คือ Fonbel Derma Complete Foam Cleanser นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้านะคะเขาบอกคงความสมดุลน้ำหล่อเลี้ยงผิวนะคะให้ไม่แห้งตึงนะคะตัวนี้ขนาดบรรจุ100 กรัมนะคะราคา390 บาทพิมจะบอกว่าพิมพ์ test ตัวนี้แล้วนะอันนี้ขออนุญาต ไม่ test ลงบนตัวได้ไหมนะคะมันจะเป็นลักษณะเป็นเนื้อโฟมครีมธรรมดาอย่างนี้แหละค่ะนะคะจะมีความเหลวไม่ได้เป็นแบบโฟมแบบที่เป็นเนื้อโฟมโฟมฟูๆนะนี่จะเป็นออกเหมือนเนื้อครีมมากกว่านะคะพิมจะบอกว่า มีนะคะโฟมล้างหน้าประเภทที่คุณผู้ชายชอบและโฟมล้างหน้าประเภทที่คุณผู้หญิงชอบแล้วมันจะมีโฟมล้างหน้าประเภทหนึ่งคือคุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายใช้ได้แบบว่าเหมือนกับมันผสมกันแล้วมันซ้อนกันอยู่ตรงกลางอันนี้เป็นหนึ่งในนั้นนะคะเพราะว่าตอนที่พิม test เนี่ยพิมก็รู้สึกว่าชอบนะมันมีกลิ่นหอมดีมันตีฟองแตกง่ายนะคะแล้วก็ล้างออกจากใบหน้าง่ายทำให้รู้สึกว่าไม่มีสิ่งตกค้างแล้วก็ไม่ทำให้ผิวหน้าแห้งตึงแต่กระนั้นก็เถอะหลังจากที่พิม test เสร็จแล้วเนี่ยตอนนี้กลายเป็นคุณสามีพิมพ์นะคะที่ใช้ทุกวันเลยเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นตอนนี้หลอดนี้เนี่ยไปไกลแล้วนะคะใกล้คือมันเป็น เขาเรียกว่า โฟมล้างหน้าที่ผู้ชายก็ชอบใช้ได้ค่ะเพราะว่ามันให้ความสะอาดระดับที่เรียกว่าบางทีเขาจับแล้วเขารู้สึกว่ามันเอียดแต่จริงๆแล้วมันไม่ถึงเอียดเพราะว่ามันเข้าไปบำรุงมันไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเขาใช้แล้วเขารู้สึกถึงความสะอาดเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยจะรู้สึกเอ้ยไม่ได้ฉันแห้งฉันล้างรู้สึกแห้งตึงจะหยุดใช้ถูกไหมคะแต่ว่าเราเป็นในฐานะผู้หญิงแล้วเราใช้แล้วเราไม่รู้สึกว่ามันแห้งตึงแต่คุณผู้ชายต้องการให้ล้างเสร็จแล้วมันรู้สึกแห้งมากขึ้นแต่เขาก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันเพราะว่ามันทำความสะอาดออกไปได้เรียกว่าเต็มที่นะคะเนี่ยเป็นชิ้นที่3สำหรับชิ้นสุดท้ายนี้นะคะเขาบอกว่าชิ้นนี้เนี่ยมีความโดดเด่นมากนะคะเพราะตัวนี้คือ Fonbel Derma Complete Cream นะคะเป็นครีมบำรุงเขาบอกว่ามีคุณสมบัติคือคืนชีวิตชีวาให้เซลล์ผิวนะคะดูแลจากผิวชั้นในให้เปล่งปลั่งนะคะแล้วอ่อนเยาว์อันนี้เนี่ยนะคะเป็นขวดแบบเป็นหัวปั๊มนะคะขนาดบรรจุ50 กรัมด้วยกันราคา 1,390 บาทนะคะเนื่องจากว่าข้างนี้ลง BB ไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาลงข้างนี้ให้แทนให้ดู บีบมาพิมพ์นะคะอย่างแรกก่อนอื่นเลยนะคะชอบแพคเกจจิ้งที่เป็นกระปุกหัวกดปั๊มแบบนี้นะคะแต่ว่าเป็นปั๊มแบบที่มันจะค่อยๆดัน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 ขึ้นนี้ไม่ได้เป็นแบบสายจิ้มไปนะคะเพราะนั้นถ้าเป็นกระปุกแบบนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะใช้จนหมดได้เลยนะคะแล้วก็เนื้อของเขาให้ดูนี้เป็นออกเป็นคล้ายๆเนื้อเจลเป็นเหมือนเจลครีมนะคะเป็นเหมือนเจลครีมแต่จะว่าไม่ได้อันนี้จะไม่ได้เป็นแนวครีมน้ำแตกเหมือนอีกตัวหนึ่งนะคะอันนี้เดี๋ยวถ่ายดู ที่จะบอกว่าครีมเซตเนี้ยเนื่องจากว่าเป็นครีมที่มีราคาที่เหมาะสม ต่อกระเป๋าตังค์ของพิมพ์นะคะเพราะนั้นเรียกว่าเป็นครีมที่ทาได้ตั้งแต่ใบหน้าลงมาจนถึงคอแล้วก็จนถึงช่วงนี้ของหน้าอกด้วยนะคะเพราะว่า บางทีถ้าคุณบำรุง คุณไม่อยากจะบำรุงเพียงแค่ใบหน้าเท่านั้นนะคะคุณอยากจะซื้อของที่คุณสามารถที่จะทาบำรุงแล้วมันรู้สึกว่ามันได้ครบทั่วทั้งหมดถูกไหมแทนที่แบบว่าบำรุงซะสวยตรงนี้หมดเลยนะคะบางคนบำรุงลงมาถึงคอแล้วแล้วตรงนี้ล่ะนะคะถึงเวลาทาโลชั่นที่ตัวก็ไม่ทาด้วยนะตรงนี้มันก็จะเหี่ยวไปค่ะแต่เวลาคุณใส่เสื้อผ้าคุณใส่เสื้อผ้าที่มันเปิดแบบนี้รวมไปถึงคนที่ชอบ เกล้าผมขึ้นแล้วถึงเวลาเจอแดดปุ๊บหันหลังให้แดดทันทีเพราะไม่อยากให้หน้าโดนแดดถูกไหมหันหลังให้แดดแล้วตรงไหนล่ะตรงนี้นะคะอย่าลืมนะคะว่าผิวตรงนี้ก็ต้องการการดูแลเช่นกันนะคะเพราะนั้นเดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาที่พิมทาครีมต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวนี้หรือตัวนี้นะคะพิมจะ ทาหน้าทาคอทาหลังคอแล้วก็รวมถึงนี้ด้วยเลยนะคะเพราะนั้นเนี่ยการเลือกใช้ครีมที่มีราคาที่เหมาะสมแล้วก็เหมาะกับสภาพผิวของเรานะคะสำคัญมากๆเลยเพราะนั้นอยากจะให้ลองดูอันนี้เนี่ย จากที่พิมดูเนื่องจากว่ามันมี2อันแล้วมันเป็นครีมที่โอเค happy ใช้แล้วชอบทั้งคู่เนี่ยเราจะเลือกไงนะคะหลังจากที่พิมพ์อ่านมาเขาบอกว่าใช้ตัวนี้เป็นตัวสุดท้าย งงไหมสำหรับในบรรดาบำรุงนะคะ เพราะนั้นเรียกว่าถ้าพิมหลังจากที่พิมล้างหน้ามาเสร็จล้างหน้าเสร็จถ้าเกิดพิมมีเซรั่มพิมจะลงเซรั่มพิมก่อนเซรั่มเสร็จพิมจะตามด้วยเจ้าครีมตัวนี้ค่ะ Aqua Depth 915M นะคะ ตัวนี้ที่เป็นครีมน้ำแตก เสร็จแล้วถ้าเกิดจะไปทาพวก spot eye อะไรต่อมีอะไรนะคะ ถ้าคุณมีนะคุณก็ทาไปได้เสร็จแล้วเนี่ยก็ปิดด้วยอันนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัว Derma Complete Cream ซึ่งจะบอกว่าเฮ้ย ไม่น่าเชื่อว่าตอนที่ไปเกาหลีเราพลาดได้ยังไงนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะถามว่าทำไมตัวนี้มันถึงได้แพงกว่าตัวนี้นะคะทำไมตัวขวดปั๊มมันถึงได้แพงกว่ากระปุกแบบนี้ ทีนี้ก็ขอมาอ่าน รายละเอียดตรงนี้หนึ่งแล้วกันนะคะ เพราะเขาก็บอกกันว่าถ้าเป็นเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะดูแลถึง 7 ปัญหานะคะ คือริ้วรอยผิวแห้งค่ะความชุ่มชื้นผิวไวต่อสัมผัสและมีอาการเรื้อรังอาการแพ้เรื้อรังนะคะ ผิวหมองคล้ำรูขุมขนกว้าง ผิวหยาบขาดความยืดหยุ่นนะคะ รอยแผลเป็นจากสิว เพราะว่าเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันจะผสม growth factor แล้วก็ stem cell ที่ไปทำงานร่วมกัน แล้วก็มีคอลลาเจนจากปลาดาวนะคะ แล้วก็บอกว่ามีพืชสมุนไพรอะไรสักอย่างซึ่งชื่ออ่านไม่ออก เขาบอกตอนแล้วก็มีตัวแพนทีนอลนะคะที่ให้ความชุ่มชื่นกับผิวตอนแรกคิดว่าแพนทีนอลนี่มันเป็นวิตามินที่แบบว่าให้ความชุ่มชื่นกับเส้นผมนะเพราะเราเคยเห็นโฆษณามามากนะคะแต่จริงๆแล้วแพนทีนอลก็คือเป็นตัวที่ให้ความชุ่มชื่นกับผิวเราได้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็มีไนอาซีนามายนะคะเขาบอกว่าช่วยทำให้ผิวขาวขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติเลยนะคะยังไงก็ตามก็ยังคงเป็นคอนเซ็ปต์ปลาดาวอยู่เหมือนเดิมนะคะเพราะนั้นก็ถ้าเกิดว่าให้พิมพ์เลือกแค่1ชิ้นนะคะจากเซตตรงนี้ทั้งหมดนะคะพิมพ์จะเลือกตัวนี้เลย แน่นอนนะคะอย่างที่บอกคือวันนี้เนี่ยนำเสนอตัวที่ชอบที่สุดก่อนเลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าให้ลองลงมาจริงๆแม้ตัดสินใจยากมากเลยระหว่างเจ้าตัว BB กับตัวนี้นะคะ ก็ต้องขึ้นอยู่แล้วแหละว่าคุณชอบอะไรถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ชอบแต่งหน้าก็คงจะเลือกเป็นตัว BB ค่ะแต่เนื่องจากว่าพี่เป็นคนที่บ้าบำรุงผิวพี่ก็คงจะเลือกตัวนี้เพราะนั้นถ้าเกิดให้เรียงแล้วก็เป็นตัวนี้ตัวนี้แล้วก็มาเป็น BB แล้วก็ตัว cleanser ตัวนี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะแค่พรีวิวตรงนี้มันยังไม่พอนะคะพิมพ์อยากจะโชว์ให้คุณเห็นเลยว่าตอนที่ทาอันนี้มันเป็นยังไงบนผิวหน้าค่ะเพราะว่าทาตรงหลังมือใครๆก็ทาได้ถูกป่ะเราก็เห็นแล้วมันเป็นน้ำแตกอยากจะให้มันแตกให้เห็นบนหน้าเลยนะคะเพราะนั้นเดี๋ยวตอนท้ายวิดีโอเราไปลองทาครีมนี้กันเลยค่ะ
เอาละค่ะมาเริ่มลองใช้กันไปทีละตัวเลยนะคะ จะใช้ในส่วน moisturizer กับ BB ครีมของเขานะคะ อันแรกอันนี้นะคะ Aqua Depth 915 นะคะ อันนี้ หน้าตากระปุกแบบนี้นะคะ ก็เป็นกระปุกแก้ว คือกระปุกหนักมาก กรุณาอย่าทำตก เป็นวิดีโอที่พิมพ์แบบว่า ระวังมากค่ะ เพราะว่าถ้าตกลงมามันคงจะตกแตกแน่นอน เนื้อนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้อยากจะให้เห็นชัดๆมากๆเลยคือแบบ มันเป็นเนื้อแบบที่แปลก คือเราจะไม่เคยเห็น คือบางทีเนี่ยเห็นประเภทที่เป็นเจลครีมก็คือเจลครีม แต่อันนี้มันจะเป็น เจลครีมที่เนื้อมันเด้งๆอะไรอย่างนี้นะคะ และทีนี้เนี่ย อันนี้อย่างที่บอกแล้วคือว่าควรที่จะใช้พายตัก เพราะว่าเวลาที่คุณเอานิ้ว ปาดลงไปเนี่ยบางทีมันไม่ค่อยจะติดขึ้นมานะคะ เพราะอย่างที่บอกคือมันเป็นหลังจากที่มันเป็นเนื้อเจลครีมเนี้ยพอลงมาโดนผิวปุ๊บเนี่ยมันจะกลายมีความเป็นน้ำมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าใช้เจ้าพายหรือว่าไม้กอล์ฟเล็กอะไรอย่างเงี้ยตักนะคะมันจะใช้ง่ายขึ้นนะคะ นี่นะได้แหละผมก็มาป้ายใส่มือ เราค่อย ดูดิมันเด้งมากเลยค่ะให้ดูใกล้ๆที่ผิวเลยนะ จะได้เห็นว่ามันเปลี่ยน สภาพกลายเป็นน้ำ เห็นไหม ตอนนี้มันกลายเป็นเหมือนมีหยดน้ำติดอยู่บนผิวพิมพ์แล้วนะคะ กลายเป็นเหมือนน้ำแล้วอะ เป็นแบบนี้เลยไม่น่าเชื่อตอนแรกก็งงว่ามันเป็นไปได้ยังไงแต่ว่าพอไปหาข้อมูลประเภทพวกครีมที่เกาหลีอะไรเงี้ยนะคะเขาก็มีกันนะครีมน้ำแตกอะไรเงี้ยเขาก็เรียกกันเป็นชื่อเรียกของเขาเลยนะคะโดยที่แบบว่าไม่ได้ระบุยี่ห้อแต่อย่างใดอันนี้ก็คงจะเป็นหนึ่งในครีมน้ำแตกประเภทนั้นนะคะ ข้อดีก็คือว่าพอลงไปปุ๊บเนี่ย มันกลายเป็นน้ำมันให้ความรู้สึกแบบว่าชุ่มชื่นแต่ว่ามันยังมีความเขาเรียกอะไรคะความลื่นที่บนผิวของเรานะคะแต่หลังจากที่พอคุณทาเสร็จไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณทาเฉพาะตัวนี้อย่างเดียวนะเอาตัวนี้อย่างเดียวก่อนนะคะแล้วคุณปล่อยเขาซึมแป๊บหนึ่งซึ่งใช้เวลาไม่นานมากนะคะ อันนี้แต่ว่ายังไงก็ตามนะเจ้าครีมตัวนี้เนี่ยไม่เหมาะกับการเอามาใช้นวดหน้านะคะเพราะว่ามันจะ ไม่ได้ให้ความเขาเรียกมันไม่ได้ทิ้งความลื่นบนผิวนานมากเพราะที่เราจะเอามือนวดไปนวดมานะคะถ้าเกิดว่าคุณนวดไปนวดมามันจะดึงหนังผิวซะเปล่าๆก็คือว่าให้ลงเนี่ยค่ะบอกแบบสบายๆตอนนี้คือแห้ง ลงไปเรียบร้อยถ้าเกิดว่าคุณหยุดแค่ตรงนี้เนี่ยแล้วเอาแป้งฝุ่นนะคะมาเทสดูคือแบบเป่าออกไปคุณจะรู้ว่ามันไม่ได้มีความเหนียวมันจะเป็นอะไรที่แบบลื่นๆผิวอะค่ะแล้วก็ซึมอย่างรวดเร็วปกติแล้วเนี่ยพิมจะทาลงมาจนถึงนี่เลยนะคะหลังคอแล้วก็ช่วงเหนือหน้าอกตรงนี้นะคะเพื่อที่ว่ามันจะได้ให้ความชุ่มชื่นเต็มที่นะคะผ่านไปกับตัวแรกแต่ทีนี้ปกติเวลาพิมทามอยเจอไรเซอร์เนี่ยไม่ทาตัวเดียวอยู่แล้วเพราะนั้นส่งมา2ตัวพิมก็เบิ้ลเลยนะคะแล้วก็หลังจากที่อ่านข้อมูลใน ใบที่เขาให้มาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าตัวนี้ค่ะ Derma Complete Cream ตัวนี้นะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ทาสุดท้ายก่อนจะไปทำอย่างอื่นใดๆไม่ว่าจะเป็นกันแดดหรือว่าเมคอัพนะคะเพราะนั้นอันนี้เนี่ยพิมใช้เยอะนะพิมใช้3ปั๊มด้วยกันเยอะหมายถึงว่า ได้ทาครีมอื่นไปแล้วแล้วยังทาอันนี้อีก3ปั๊มนะคะอันนี้เนี่ยจะมีความเป็นเนื้อครีม แบบที่เราเคยเห็นกันปกติแล้วเนี่ยมากกว่านะคะจะแบบว่าไม่ได้เป็นเนื้อเจลครีมหรือว่าไม่ได้เป็นเนื้อแบบน้ำครีมน้ำแตกแบบประมาณนี้นะคะ ลงมาถึงตรงคอด้วยนะ สำหรับการทาครีมที่ช่วงคอนะคะพิมไม่ได้แบบว่า เขาเรียกอะไรขยับมือหรืออะไรอย่างเงี้ยไปตรงช่วงไหนเป็นทางทิศทางไหนเป็นพิเศษหรือว่าเอ๊ะมันต้องทาทิศทางไหนมันถึงจะป้องกันการเหี่ยวย่นของผิวหนังตรงช่วงลำคอนะคะพิมแค่รู้สึกว่าถ้าเกิดคุณจะทาครีมตรงช่วงลำคอเนี่ยคุณแค่ต้องใช้ครีมที่ปริมาณที่มากพอแล้วก็มือเบาๆหน่อยตอนที่ทานะคะเพราะว่าถ้าเกิดมันมีครีมมากพอเนี่ยมันก็จะทำให้ไม่เกิดการดึงรั้งผิวระหว่างที่คุณทาถูกไหมแล้วก็ไม่ว่าคุณจะขยับไปทางไหนมันก็เหมือนแค่เป็นการจับนวดปกติระหว่างวันคุณก็มีต้องแบบไปโดนมันเหมือนกันถูกไหมเพราะนั้นถ้าเกิดว่าแค่การทาครีมประมาณ10วินาทีเนี่ยมันไม่ได้ สร้างความแตกต่างมากมายนะคะโดยเฉพาะอย่างนี้ถ้าเกิดคุณใช้ครีมแล้วคุณก็ทำให้มันเกิดความลื่นของผิวตรงนี้ค่ะแล้วก็ทาเข้าไปนะคะ ครีม2ตัวนี้เนี่ยนะคะสามารถสำหรับพิมนะพิมสามารถทาได้ทั้งเช้าและเย็นเลยนะคะก็คือว่าถ้าเป็นตอนกลางคืนเนี่ยก็ล้างหน้าเสร็จทา2ตัวนี้ปุ๊บทาถ้าเกิดคุณมีพวก eye cream อะไรอย่างเงี้ยคุณจะทาเพิ่มเติมเสร็จแล้วก็สามารถ ปะแป้งนอนได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นกลางวันเนี่ยแน่นอนพิมก็อาจจะลดปริมาณของเจ้าตัวนี้ลงนิดนึงนะคะเพราะว่ามันมีความเข้มข้นค่อนข้างสูงนะคะถ้าเกิดทาเยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะคนที่มีผิวมันมากจะรู้สึกว่ามันเหนอะหนะเกินไปได้นะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนผิวแห้งอย่างพิมแล้วก็ทาเยอะเท่ากับกลางคืนเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะคะมันก็จะซึมหายไปหมดเพราะว่าผิวเรามันแบบ กินต้องการความชุ่มชื่นพิเศษนะคะ สำหรับถึงจุดนี้เนี่ยพิมก็จะ ทาครีมกันแดดนะคะเพราะว่าถึงแม้ว่าเจ้าตัว UV Protector BB Cream ของเขานี้เนี่ยจะผสม SPF มาด้วยแต่ว่าพิมก็พูดเสมอนะว่าเราไม่ควรที่จะไป พึ่งนะคะเครื่องสำอางที่ผสมกันแดด 100% เพื่อให้ช่วยกันแดดผิวเรานะคะอย่างไรก็ตามผิวเราต้องการการปกป้องที่มากกว่านั้นเพราะว่าถ้าเกิดคุณจะให้ BB Cream เนี่ยสามารถช่วยกันแดดได้ 100% อย่างที่คุณกำลังจะลงกันแดดเนี่ยคุณต้องใช้ปริมาณเยอะมากอะ <laughs> คิดดูแล้วกันคือปกติเราจะไม่ใช้ BB ครีมหรือรองพื้นหรืออะไรอย่างเงี้ยในปริมาณที่เยอะขนาดที่เราใช้กันแดดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นพิมแนะนำว่าให้คุณไปลงกันแดดตัวที่คุณชอบหรือคุณใช้เป็นประจำอยู่แล้วก่อนนะคะแล้วค่อยมาลง BB ครีมค่ะ เอาละค่ะทากันแดดเสร็จแล้วนะคะเรามาทา BB ครีมกันนะคะ BB ครีมตัวนี้เนี่ย เวลาที่คุณบีบมาครั้งแรกคุณจะรู้สึกว่า เอ๊ะ สีมันอ่อนไปไหมอะไรแบบนี้นะคะตอนแรกพิมบีบมานี่พิมก็รู้สึกว่าเอ๊ะสีมันค่อนข้างอ่อนนะแม้กระทั่งสำหรับผิวพิมก็ตามนะคะแล้วปกติจะบีบแค่ประมาณครึ่งปั๊มก่อนนะคะจะไม่ได้บีบมาเยอะคือบีบมาแล้วค่อยๆลงทีละส่วนใบหน้าแต่ว่าพอหลังจากที่คุณเกลี่ยครั้งแรกพิมเกลี่ยครั้งแรกนะพิมรู้สึกเอ๊ะสีมันเทาไปหรือเปล่ามันลงที่ใบหน้าแล้วจะเป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้นะคะแต่เปล่าเลยพอลงปุ๊บสำหรับพิมนะ พอดีผิวมากๆนะคะก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันเป็นเขาเรียกอะไร BB ประเภทที่พอลงไปแล้วเนี่ยมันเหมือนกับค่อยๆปรับ แสงสีเสียงอะไรอย่างนี้มันเข้ากันกับผิวของเราหรือเปล่าไม่ทราบนะคะแต่ว่าพอทาไปแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเข้ากันกับสีผิวพิมพ์ได้ดีมากๆเลยปรับเองเลยประมาณนี้นะคะ อย่าลืมที่จะลงตรงช่วงใต้ตาปกติแล้วเนี่ยพิมพ์ลง BB ครีมเนี่ยพิมพ์ลงหมดนะเปลือกตาอะไรอย่างนี้นะคะลงหมดเลยเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณไม่ได้แต่งหน้าอะไรจัดจ้านมากมายนะ การใช้แค่ BB ครีมหรือปกติเวลาลงรองพื้นเนี่ยนะคะลงที่เปลือกตาด้วยอะไรพวกนี้มันก็เสมือนเป็นเบสระดับหนึ่งนะคะทำให้อายแชโดว์ติดแน่นทนนานมากยิ่งขึ้นแล้วก็ให้สีสันที่มันแบบว่าชัดเจนนะคะได้สีตรงกับในตลับที่คุณใช้อะไรประมาณนี้เพราะนั้นค่อยๆลงทีละน้อยค่ะ ทริคของการลง BB ครีมคือลงน้อยๆ บางๆ ช้าๆ เรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆ นวดลงไปในผิวนะคะ ถ้าไม่พอแล้วค่อยเติมเพิ่ม เพราะถ้าเกิดคุณลงไปเยอะปุ๊บแล้วเนี่ย BB ครีมอ่ะมีแนวโน้มที่จะเป็นสีที่ค่อนข้างขาว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณลงเยอะเกินไปปุ๊บ หลายๆคนจะบอกพี่ลง BB ครีมมันวอกแล้วก็มันจับเป็นก้อนแล้วก็มันไหลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่ง BB ครีมเนี่ยพิมไม่คิดว่าเขาออกแบบมาให้คุณใช้ทีละเยอะ คือออกแบบมาให้ลงทีละน้อยๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยไป แล้วก็จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องทาทั่วหน้าก็ได้นะคะ อย่างพิมพ์นี้คือพิมพ์ทาโชว์ให้ดู ถ้าเกิดสมมุติปกติแล้วคุณมีความกังวลใจแค่ตรงช่วงใต้ตาตรงช่วงจมูกหรือตรงช่วงที่แบบมีความแดงเป็นพิเศษเส้นเลือดฝอยด้านล่างมันขึ้นมาให้เห็นเนี่ยค่ะ ก็คือทาเฉพาะตรงจุดก็ได้แล้วเกลี่ยให้มันดูกลมกลืนกันกับผิวที่เหลือที่คุณไม่ได้ต้องการไปปกปิดอะไรเขานะคะ ก็คือเป็นการแต่งหน้าสไตล์โชว์ผิวอะ ซึ่งพิมพ์ว่าผู้หญิงทุกคนอะ อยากโชว์ผิวเท่านั้นแหละ แต่ว่าบางทีมันก็อดไม่ได้ใช่ไหม เห็นเครื่องสำอางนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็น หน้าหลังจากที่ลง BB ครีมเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมขอบตาล่าง ถ้าเกิดสมมติว่ามันยังไม่พอเนี่ยนะ หรือว่ามันแบบแพนด้ายังชัด คุณสามารถที่จะใช้ อุ้ยนี่ดิ เมื่อกี้บีบมาครึ่งปั๊มนี่ยังไม่หมดนะคะ ยังเหลืออีกครึ่งของครึ่งปั๊มนะ แปลว่าใช้จริงๆแค่ประมาณ1/4ปั๊ม หลอดนี้ใช้กันถึงปีหน้า ปีมะรืนทีเดียวนะคะ สามารถที่จะมาแตะทิ้งไว้อย่างเงี้ยค่ะ ได้นะคะ เพื่อให้มันเขาเรียกอะไร ให้มันแห้งลงนิดนึง มันก็จะได้ double ไปเป็นคอนซีลเลอร์อะไรพวกนี้ได้เลยนะคะ ช่วยปรับสภาพแสง ปรับแสงที่อยู่ใต้ตาตรงนี้นะ ให้ดูสว่างมากยิ่งขึ้น แต่อย่าลืมนะคะ ไม่ว่าจะแปะลงมาทิ้งไว้อย่างนี้เนี่ย ก็ยังต้องใช้เทคนิคคอนเซปต์เดิม คือบางแล้วก็เกลี่ยให้มันแบบกระจายตัวนะคะ อย่าให้มันไปเกาะกันเป็นก้อน มันจะได้แบบว่าไม่ตกร่อง แล้วก็หลังจากที่คุณลงแป้งอะไรพวกนี้แล้วอะมันดูแบบเนียนนะคะ เอาละค่ะแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ เร็วและไวอย่างมากเลยค่ะปุ๊บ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  <laughs> ขั้นตอนปุ๊บอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็รับรองเลยว่าวันนี้เนี่ยจะต้องอยู่ไปจนถึงเย็นเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยตอนนี้8 โมงเดี๋ยวต้องไปงานไปเจอคนนู้นคนนี้คนนั้นยาวไปจนถึงแน่นอนว่าหลายทุ่มนะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันค่ะว่าตอนหลายทุ่มแล้วเนี่ยหน้าเป็นยังไงบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะกลับมาอีกครั้งนะคะ ตอนนี้ สามทุ่มสิบห้า เข้าไปแล้วนะคะเมื่อเช้าแต่งหน้าทาครีมนะคะ ตั้งแต่ตอนประมาณ 7:30 นก็เรียกว่าผ่านไปทั้งหมด 12 ประมาณ 14 ชั่วโมงนะคะ วันนี้เนี่ยออกไปรถตู้ BTS แท็กซี่เดินริมถนน กินขนมครก
แล้วก็ทานอาหารในพวกแบบแคนทีนที่เป็นเพิงอะไรอย่างเงี้ยร้อนตลอดทั้งวันเดินอะไรมากมายเลยวันนี้มากมายจริงๆนะคะออกไปแถมโดนฝนอีกต่างหากวันนี้เนี่ยพิมพ์ซับมันไป1ครั้งเท่านั้นนะคะเพราะหน้ามันโทรมมากมันโดนนะความชื้นอะไรอย่างนี้นะคะก็เรียกว่า ยังใช้ได้มากๆเลยคือเจ้า BB ที่ลงไปนะคะแล้วผิวพิมก็ยังคงรู้สึกชุ่มชื่นอยู่ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่แบบชอบลองผลิตภัณฑ์อะไรที่ออกแนวเติมน้ำให้ผิวนะคะอาจจะอยากลองตัวนี้ดูก็ได้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะที่พิมใช้แล้วพิมรู้สึกว่าโอนะคะก็ถ้าเกิดว่าคุณอยากลองนี้ก็ ลองหามาใช้ดูค่ะโดยเฉพาะยิ่งเจ้าตัวกระปุกที่เป็น ครีมน้ำแตกนะคะอันนี้คือตัวที่ชอบที่สุดในบรรดาของเขาทั้งหมดนะคะเอาละค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะขอบคุณมากที่ติดตามชมกันจนจบค่ะแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ